ครับวันนี้ก็ผมชินแม็กท็อปนะครับก็มาอยู่ที่ตึกมาลีนนท์วันนี้เรามาบริจาคเงิน ช่วยเหลือน้ำท่วมจากคอนเสิร์ตที่เราได้จัด 50,000 บาทนะครับ ที่ได้กำไรที่จัดที่สวนสโมเมื่อ วันก่อนนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองก็บริจาค ปุ๋ยเคมีแม็กท็อปค่าทหารรองเสริมไปอีก 1,000 ลูกครับรวมแล้วก็มูลค่าประมาณ 500,000 กว่าบาทครับผม อีกก็ได้มอบให้กับพี่สรยุทธให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ๋ยตัวนี้นะครับก็ จะสามารถที่จะ ช่วยท่านได้ก็คือประหยัดงบประมาณในการ ตัดเตรียมดินใหม่ ก็ยังไงก็ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ท่านได้ไปทดลองใช้ดูแล้วเนี่ยมันดียังไงก็ ฝากกลับมา <laughs> นึกถึงเรา แม็กท็อปด้วยแล้วกันครับผมครับ ครับผมชินแม็กท็อปนะครับก็ฝาก ต้องขอฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ที่เราจะไปร่วมกันทำเพื่อเกษตรกรไทยและก็คนไทยของเราอีก ครั้ง ในครั้งต่อไปด้วยนะครับผม ก็ ผมชิน แม็กท็อป และนายแม็กท็อปและชินแม็กท็อป ก็ ทำอะไรต่อไป ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับ
คุณผู้ชมค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ ในเบรกที่ 4 ของเราเบรกที่แล้วเนี่ยเซ็กซี่
เบรกสี่แล้วเหรอ
ถูกไหนๆเราก็มีคนทั้งเดินเข้ามาเดินจากไป แล้วก็มีคนที่โตต่อไปจากรายการเรา แล้วเราก็ภูมิใจมากที่เราสามารถ
เป็นป่าดัน
เป็นป่าดัน
ไม่ใช่อย่าไปบอกว่าเป็นบาดาลน้องเขาโตด้วยความสามารถเอาเองแต่ว่าเราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งในการชื่นชมกับน้องเขา
ดันตัวเอง ไปร่วมแสดงความยินดี
ไปร่วมกันแสดงความยินดีกับน้องเขาที่น้องเขาไปอยู่ในจุดที่
ถูกต้อง สูงกว่าจุดเรา
ไม่ต้องบอกว่าไปอยู่ในจุดที่ดียิ่งขึ้นใหม่
ถูกต้อง
เป็นจุดที่
นะครับ
เปิดรับโอกาสและกับชีวิตเขาได้มากขึ้น
ใช่แล้วแม่งถือว่าเป็นบันไดก้าวแรกของความสำเร็จหลาย ๆ อย่าง ไปร่วมภาคภูมิใจกับ Idol Plus สองคนนี้เลย น้องนุชแล้วก็น้องปุ๊กปิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข1นะคะ ชื่อนุชนงนุชโอวาวิรากุลค่ะ สัดส่วน33 24 33 นะคะ เซ็กซี่ขี้เล่นถึงจะเต้นไม่เก่งแต่ก็เด้งไม่หยุดนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
Let's do it all night till we can't do it no more. Keep on rocking to the sound, turn it up and watch it pound. We gon' rock it to the top until the roof come burning down. Yeah, it's hot in her, the temperature.
Load your app.
I'm the party application rocking just like that.
สวัสดีค่ะ หมายเลข 42 ปุ๊กปิ๊กจุฑาทิพย์ช้างยาวสัดส่วน 34 4 5 3 6 เวทีประกวด Miss Maxim Thailand เป็นเวที
Enrique, holla at him like.
Girl, please excuse me if I'm coming too strong, but tonight is the night we can really let go. My girlfriend's out of town and I'm all alone. Your boyfriend's on vacation and he doesn't have to know, no. Oh, oh. No one can do the things I'm gonna wanna do to you, no.
บอกแล้วขนาดไม่สำคัญ อยู่ที่ที่ตรงกันแล้วจะเสียเวลาอยู่ใหญ่ไปหาความสำราญกันเถอะแม่นาง
Let me hear you go. Baby, I like it, the way you move on the floor.
Just so, set the club on fire. Just so, Enrique.
ช่วงที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ครับมันเป็นมอเตอร์เอ็กซ์โป
ใช่
แต่ว่าในช่วงกลางปีที่ผ่านมามันมีมอเตอร์โชว์ไม่ใช่กลางปี
ต้น
ต้นปี
เป็น
นะครับ
มหกรรมที่หนุ่มๆ หลายคนตั้งตารอ
เป็นมหกรรมโชว์หญิง
รวมโรคจิต
เป็นมหกรรมโชว์หญิง
ก็ใช่ไงมันเลยเป็นมหกรรมที่ชายหนุ่มตั้งตารอเลย
ตั้งตา
หนุ่มทั้งจิตและไม่จิตด้วย
เอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าครับว่ามอเตอร์โชว์เราไปเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็
ไปทำอะไร
เราไปถามน้องเขาดูว่าถ้าน้องเขาเจอโรคจิต เขาจะมีวิธีจัดการกับโรคจิตยังไง
ถ่ายรูปเนี้ย
บ้าใครอย่างนี้มึง
อุ้ยส่องสิว
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาบุกตะลุยด้านหลังนะครับ ในมุมที่คนอื่นเขาไม่ถ่ายกันพูดง่ายๆคือรายการอื่นเขาก็มาถ่ายรถนะครับ รายการผมมาถ่ายคนที่ทำงานอยู่กับรถ
You give me fever.
Walk without rhythm, it won't attract the worm. Walk without rhythm, and it won't attract the worm.
จะถือกล้องมือถือมางี้พอจะกดชัตเตอร์ปั๊บโทรศัพท์ตก ตกมาที่นี่เลยโทรศัพท์ตกมาที่นี่เลย
เฮ้ยเอางั้นเลย
เคยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
โดนเข้าไปครับพี่น้อง
เอาคนนี้ไงใช่ปะ
นั่นแหละครับพี่เองป้ามีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เขาจะมาแบบนิ่งๆ แล้วก็ ขึ้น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 อย่างเงี้ย
มาตามคนนี้เลยทำหน้าอย่างเงี้ย
ทำหน้าหืนแบบน้ำลายจะฟูมปากเหมือนแบบจะเสร็จแล้วอ่ะ
มีเพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
เป็นยังไง
ก็แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายแบบที
เฮ้ยชุดขนาดชุดอย่างนี้ยังจะถ่ายอะไรกัน
ใช่ก็หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อจะบอกสวยว่างั้น
ก็มาถ่ายวิดีโอซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปกติ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
แล้วน้องใช้คำว่ามันเลยนะ คือมันแค้นมากเลยขนาดนั้นเหรอ
ไม่ได้แค้นพี่ดูหน้าหนูแค้นไหม
โอเคเข้าใจอะเพลง
เห็นไหมล่ะพิตตี้มอเตอร์โชว์เขาต้องสวยอลังการขนาดนั้น เธอสวยธรรมชาติก็
เป็นธรรมดาครับ ผู้หญิงสวยก็ย่อมคู่กับคนทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างที่เข้ามา
ผู้หญิงสวยก็เหมือน
แต่เราทิ้งไว้ในเทปนี้ครับ เราบอกว่าผู้หญิงทุกคนครับเขาต้องการการให้เกียรติครับ แล้วคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ครับ ที่ให้เกียรติกับผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะสวยไม่สวยจะดูดีไม่ดูดีนะครับ
จะอาชีพอะไร
จะอาชีพอะไรยังไงก็ตามทีเขามีเกียรติพอที่จะต้องให้เกียรติเสมอนะครับ ผมถึงได้ย้ำเสมอใน Facebook ของรายการนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ช่วยใช้วิจารณญาณนะครับ ในการคอมเมนต์ในการแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามทีนะครับ เพื่อให้รายการผมเนี่ยยังมีผู้หญิงสวยๆให้คุณดูอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่ผมย้ำมาตั้งแต่เทปแรกๆนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ แฟนรายการที่เข้าใจเรา
แต่รายการน่ารักน่ารัก
เพราะว่าแฟนรายการจะเจอมหกรรมการโพสต์นะครับ อธิบายอันยาวยืดของผมนะครับ แล้วก็เจอมหกรรมการเซ็นเซอร์ของผมเองนะครับ ผมจะมีมาตรฐานการเซ็นเซอร์ของผมว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาในเป็นเพื่อนใน Facebook เราเนี่ยครับ ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกตินะครับ
และอีกหนึ่งเทปค่ะคุณผู้ชม ที่อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
เป็นเทศกาลที่หนุ่มๆรอคอยอีกเหมือนกัน
ใช่งาน
รอคอยทำไมอะ
เทปเนี้ยเป็นเทปที่หนุ่มๆรอคอยมอเตอร์โชว์หนุ่มๆก็รอคอย เพราะว่าจะได้เจอสาวๆถ่ายรูปพริตตี้สวย
แต่อันนี้เจอเราไม่ได้สัมผัสเท่ากับเทศกาลนี้ใช่ไหม
ๆ ถูกต้องค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ ไปดูดีกว่าว่าสงกรานต์มันน่าดูยังไง
ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ในบรรยากาศสงกรานต์แบบไทยนะฮะหลายคนเขาคงคิดว่ารายการผมจะต้องไปทำรายการในสไตล์ที่
โหดมันฮาแล้วก็สงกรานต์จะต้องแบบว่าสุดๆ แน่ๆ ขอบอกค่ะว่าไอ้สุดนะมีให้ดู แต่ก่อนจะไปสุดกันขนาดไหน เรามานึกถึงคำว่าไทยก่อนค่ะ
อุปกรณ์การเล่นสงกรานต์ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
ขันน้ำครับปืนฉีดน้ำครับ
เอาอะไรเอาแป๊บ โอ้
ดอกไม้
อุปกรณ์สงกรานต์หนูน้ำอบไทย
นี่ สาวๆเลยได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะ
ก็ต้องขอบคุณครับ สปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับที่ผ่านเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิราดออริโอนะครับ ภูเขางามรีสอร์ทนะครับ
ถูกต้อง
เครื่องดื่มแฮงนะครับ โซนี่นะครับกล้องโซนี่นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก N Sport Break นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่
ปุ๋ยแม็กท็อป
แล้วก็ ลืมไม่ได้ปุ๋ยแม็กท็อปนะครับแล้วทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนเรานะครับ ทุกวันนี้เรายังคงเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะครับ
ถูกต้อง สปอนเซอร์อย่าคิดว่าเต็มนะคะ เราเปิดรับสปอนเซอร์อยู่ไม่ว่าจะช่องจะหลืบจะร่องตรงไหนถ้าว่างของเวลาจะรีบสอดใส่ให้ทันทีค่ะ
คือรายการผมยังคงต้องรับประทานข้าวกันอยู่นะครับ พี่น้องเราในบริษัทมังกี้เฮดบริษัทเล็กนี้ยังต้องรับประทานข้าวกันอยู่นะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ S S แล้วก็ add
เดี๋ยวพอเถอะ พอเถอะ
เอ้ยไม่ได้พี่แฮกเราต้องลองให้ไหนๆพี่แป้งเป็นพิธีกรรายการแห่ง Overpass บวกกับ YES_I_AM บวกกับอีกช่องบวกกับ
อีกหลายๆรายการ
หลายๆอย่าง
โอเค ฉันพูดเอง
ถูก
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ลองดูนะจะรอดป่ะ นับนะ
คุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมนะคะ add มาคุยกันได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ใน Facebook ของ YES_I_AM yes_I_am_hp@hotmail.com ค่ะ
สุดยอด
เห็นไหมฉันจะพูดก่อน
เหลืออีกช่องทางหนึ่งเหลืออีกช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อกับเรา
สามารถติดต่อกับเราและดูรายการของเราย้อนหลังได้หาเจอกันแน่ ๆ เลยใน YES_I_AM 361 ไป search ดูใน YouTube
แล้วในที่สุด
เป็นเทป
ได้เป็นเทปแรก
ท้ายปีแล้วเป็นเทปแรกที่
50 กว่าเทปที่ผ่านมาเพิ่งพูดถูกเทปแรก แม่เจ้า
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะ
เอาว่าถ้าคุณผู้ชมฟังไม่ทันนะครับ ดูข้างล่างนะครับ search เข้ามาตาม ที่อยู่ตาม
ที่ปากแป้งบอก
ถ้าเขาอยากลองทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้คนตัดต่อทำแล้วมันพุ่งออกมาจากปากได้ป่ะ
เดี๋ยวแป้งพูดมา search มาแล้วทำอ้าปากนะ
อ๋อ
search มาที่
search มาได้นะคะที่รายการ Yes I Am 361 ทาง YouTube
แน่พอดีเห็นไหมเป็นการปล่อยของ
จัดไป
อาทิตย์หน้าเรามาติดตามกันต่อครับ
ฮะ ครึ่งทางของ Hangover Plus ก็แปลว่ายังไม่ได้เริ่มของ Yes I Am อีกดิ
ไม่เดี๋ยวเราจะเล่าเร็วๆไงผ่านเวลาวาร์ปไป
ยัง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวได้รู้แน่ว่า Yes I Am เป็นไปและเป็นมายังไง
เดี๋ยวนะอะไรนะ
เป็นไปและเป็นมายังไง
เอาใหม่ตั้งสติติ้ง
Yes I Am เป็นไปและเป็นมายังไง
เป็นมาแล้วเป็นไป
เป็นไปและเป็นมา
แล้วทำไมต้องมามาไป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 มามา
แล้วทำไมแบงต้องเทคหนูล่ะ
แล้วก็ปกติเขาบอกว่าเป็นมาเป็นไป
เป็นไปเป็นมาผิดตรงไหน
ก็เป็นไปเป็นมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกันใหม่ดีกว่าค่ะอาทิตย์หน้าสำหรับนะคะรายการ Yes I Am แบบนี้ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel 2 Vision 72 ค่ะ นี่คือรายการ Yes I Am พูดปิดรายการเป็นและ
เดี๋ยว ได้พูดยัง
ถ้าจะเป็นเทปฉลองเมื่อกี้พี่อาจว่ายังไงนะ
ไม่รู้กูจะพูดตรงไหน
จบแล้ว
เออใช่
ปิดแล้ว
ถ้าแป้งพูดได้แล้วพี่แฮกจะพูดตรงไหนล่ะ
ถูก
เราต้องคิด word ให้พี่แฮกนะต่อไปพี่แฮกจะต้องมีคำพูด
ใช่
เขาพูดว่าอะไรวะ
เหรอครับถูกครับแค่นี้
อย่างนั้นเป็นเรื่องของการแสดงสีหน้าและอาการอีอี
ใช่ อีคลี
คลิคลิ